สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่เมื่อคืนวันที่ 15 นะครับบินแรกนะครับเป็น UIT อารัดนะครับเปิดบ้านแพ้ยูนิเวอร์คูสนะครับ0-1 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อไปที่เจ้าบ้าน UIT อารัดนะครับในเลทปอปอผลสรุปบินนี้เสียเต็มนะครับบินที่ 2 เป็นเวเนเซียนะครับที่เปิดบ้านชนะสเปเซีย 1-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้เลือกต่อไปที่เวเนเซียในเลทปอปอนะครับผลสรุปนะครับบินนี้บวกเต็มครับและบินที่ 3 เป็นเอสโตราดาอามาโดรานะครับที่เปิดบ้านแพ้ปอโต้นะครับ1-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อไปที่ปอโต้ในเลท1ลูกนะครับผลสรุปบินที่ 3 ของเราก็เจ๋วไปนะครับส่วน4คู่หน้าช่องทาง YouTube เมื่อวานนะครับที่วิเคราะห์ไปเข้าเต็ม3นะครับและตายตัวเดียวคู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้บาเยิร์นต่อ1ลูกเลยให้สกอร์สูงในเลท3ลูกครึ่งไปนะครับจบ90นาทีคู่นี้เสมอกัน2-2นะครับเข้าเต็มและตอนวิเคราะห์คู่นี้ผมทายสกอร์ถูกด้วยนะครับคู่ที่2ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านพบอาราเบสครับคู่นี้เจ้าบ้านราโยต่อครึ่งลูกเลยให้รองไปที่อาราเบสครับจบ90นาทีนะครับราโยบาเยกาโนชนะอาราเบสไป2-0คู่นี้เสียเต็มครับคู่ที่3เปเชเปิดบ้านพบนิสครับคู่นี้เปเชต่อลูกควบครึ่งเลยให้รองไปที่นีสครับจบ90นาทีนะครับนีสสามารถบุกเอาชนะเปเชได้3-2คู่นี้เข้าเต็มครับและคู่ที่4เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันต่อปอเลยให้รองไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับจบ90นาทีเลสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้4-1คู่นี้เข้าเต็มครับสรุปผลงานบอลเต็ง VP 3 คู่เมื่อคืนนะครับสำหรับผมแล้วก็ยังขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จัดกันใหม่นะครับบอลวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 16 กันยายนนะครับ 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันเสาร์นี้นะครับมีลีกดังๆในยุโรปนะครับลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกเลยนะครับก็คัดมา 4 คู่นะครับวันนี้จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่ที่2เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบไบรตันและคู่ที่4นะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ด ไปกันที่คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมป์ตันนะครับเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมพบกับทางด้านลิเวอร์พูลครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 6:30 หลังเคารพธงชาตินะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่15ลงเล่นไป4นัดครับชนะ1เสมอ0แพ้3เก็บได้3แต้มค่า win rate อยู่ที่ 25% ส่วนลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่3ลงเล่น4นัดครับชนะ3เสมอ1แพ้0เก็บได้10แต้มค่า win rate ที่ 75% เกมในบ้านวูฟแฮมป์ตันเล่นไป1นัดนะครับเป็นการแพ้มานะครับค่า win rate อยู่ที่ 0% ส่วนลิเวอร์พูลนะครับเล่นเกมเยือนไป2นัดชนะ1เสมอ1แพ้0ค่า win rate อยู่ที่ 50% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันครับเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป3ครั้งเสมอกัน1ครั้งและวูฟแฮมป์ตันเคยเอาชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตัน2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านวูฟแฮมป์ตันนะครับเป็นวูฟแฮมป์ตันที่เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล3-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับ5นัดล่าสุดกินตังลิเวอร์พูลไปได้2ครั้งเจ๊ากันไป2ครั้งและลิเวอร์พูลกินตังวูฟแฮมป์ตันไปได้1ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไว้3ครั้งครับและตลอด3นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลมีสกอร์รวมเกิดขึ้นต่อนัดสูงกว่า 2.5 ประตูครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการของวูฟแฮมป์ตันชนะ4เสมอ2แพ้4เข้าวินไป6จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดบุกแพ้คริสตัลพาเลซ3-2ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะแบล็กพูล5-0 เปิดบ้านแพ้ไบรตัน1-4 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะแรนนะครับ3-1 ส่วนลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการก็ถือว่ามาดีนะครับชนะ6เสมอ3แพ้1เข้าวินไป5จบเกมสูงไป7เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า3-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะนิวคาสเซิ่ล1-2 บุกเสมอเชลซี1-1 และอุ่นเครื่องบุกเสมอกรอยเทอร์เฟิร์กนะครับ4-4 ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดนะครับวูฟแฮมป์ตันยิง14เสีย15ผลต่างลบ1เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมส่วนลิเวอร์พูลยิง31เสีย18ผลต่างบวก13เฉลี่ยได้ 3.1 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้ครับเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันน่าจะใช้งานมาริโอเรมิน่ามาเทอุสกุนยาฟาบิโอซิลวาส่วนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ใช้เตียโกโจตาโคดี้กักโปและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเป็น3หอกด้านหน้าคอยลัดตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ลิเวอร์พูลนะครับต่อลูกควบครึ่งราคา 2-1 ลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับวูฟแฮมป์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ 0.84 และลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.06 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่3ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้วูฟแฮมป์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ 5.68 ลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 1.46 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.48 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับวูฟแฮมป์ตันถ้ารองใน rate 1ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งส่วนลิเวอร์พูลนะครับถ้าต่อ1ลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งสูงใน rate 3ลูกนะครับวูฟแฮมป์ตันเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งส่วนลิเวอร์พูลนะครับสูง3ลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งครับเกมนี้มองยังไงทีมเยือนลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพหรือขุมกำลังหรือฟอร์มก่อนที่จะเบรกไปโปรแกรมทีมชาติที่เพิ่งจะล้มแอสตันวิลล่า3-0 มาหยกๆนั่นทำให้4เกมแรกในลีกยังไม่แพ้ใครและกำชัยไปถึง 3 แถมเป็นการเผชิญหน้ากับตัวตึงระดับต้นๆของลีกทั้งนั้นครับบอกได้เลยนะครับว่าหงแดงกับแดนกลางยุคใหม่นะครับน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับส่วนทางกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับที่ฟอร์มค่อนข้างแย่หลังปลายชัยไป3จาก4นัดท้ายในลีกและโดนทะลวงแนวรับยับเยินไป8เม็ดบอกได้เลยว่างานหยาบฉาบไม่เรียบของแท้ครับเมื่อมองจากสภาพแบบนี้ของทีมเยือนแล้วนะครับมีทรงไล่ยำสูงมากครับแนะนำว่าฝั่งต่อนะครับรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับในเลทลูกควบครึ่งครับฟันธงลิเวอร์พูลบุกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน2-0 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 4 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 10 แต้มเข้าอยู่ที่ 75% ส่วนแมนซิตี้นะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไป 4 นัดชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 0 เก็บได้ 12 แต้มเข้าอยู่ที่ 100% เกมในบ้านเวสต์แฮมเล่นไป 1 นัดชนะมานะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนแมนซิตี้นะครับเล่นเกมเยือนไป 2 นัดชนะรวดทั้ง 2 เกมค่า win rate อยู่ที่ 100% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและเวสต์แฮมไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับเกมล่าสุดแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเวสต์แฮม3-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเวสต์แฮมนะครับเป็นเวสต์แฮมที่เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้0-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากับกลายเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับ5นัดล่าสุดกินตังแมนซิตี้ไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป 4 ครั้งครับและแมนซิตี้นะครับยิงอย่างน้อย 2 ประตูตลอด 16 จาก 19 นัดท้ายทุกการที่พบเวสต์แฮมเลยนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของเวสต์แฮมก็ถือว่ามาดีนะครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 9 เกมล่าสุดบุกชนะลูตันทาวน์1-2 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะเชลซีนะครับ3-1 ส่วนแมนซิตี้นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูลแลม5-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเชฟฟิลด์1-2 บุกชนะเบอร์ลี่0-3 และอุ่นเครื่องบุกชนะบาเยิร์นนะครับ1-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเวสต์แฮมยิง 25 เสีย 18 ผลต่างบวก 7 เฉลี่ยได้ 2.5 ลูกต่อเกม ส่วนแมนซิตี้นะครับยิง 22 เสีย 10 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยได้ 2.2 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้ครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมน่าจะใช้งานซาอิกเบนรามาจารอดโบเว่นมิคาเอลอันโตนิโอส่วนแมนซิตี้ครับวันนี้ใช้เบนาโดซิวาจูเลียนอัลวาเรสและเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนซิตี้นะครับบุกต่อลูกควบครึ่งราคา 2-1 ลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ที่ 0.82 และแมนซิตี้ตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.08 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ที่ 6.04 แมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.47 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.22 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเวสต์แฮมถ้ารองในเลทลูกควบครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนแมนซิตี้นะครับถ้าต่อในเลทลูกควบครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง สูงในเลท3ลูกนะครับเวสต์แฮมเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วนแมนซิตี้ครับสูง 3 ลูกเจอ 5 นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้ครับเสมอไป 3 ครั้งเกมนี้นะครับมีแววว่าเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะครับจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านด่านแรกที่จะช่วยเบรกความร้อนแรงของแมนซิตี้ครับเพราะการได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองด้วยการฟาดชารวด 3 นัดท้ายในลีกและซัดไปไม่เลี้ยงร่วมๆ8 เม็ดน่าจะเป็นเครื่องการันตีคุณภาพและความมั่นใจให้กับแฟนๆครับจริงอยู่นะครับที่เรือใบสีฟ้าก็ไม่ได้จะหยุดง่ายขนาดนั้นครับทว่า2นัดหลังพวกเขาพลาดท่าเสียประตูให้กับคู่แข่งทั้ง2ครั้งแสดงให้เห็นว่าเกมรับยังพอมีรูรั่วให้เล่นงานอยู่บ้างครับเชื่อว่าหากเจ้าบ้านเซตเกมรุกเข้ามาดีๆนะครับก็อาจจะได้ส่วนได้เสียวกันบ้างไม่มากก็น้อยแหละครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองประคองตัวไม่กลัวตายครับยังแย่ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่เวสต์แฮมนะครับในเรทลูกควบครึ่งครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับทางด้านไบรตันครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา3ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่11ลงเล่น4นัดชนะ2เสมอ0แพ้2เก็บได้6แต้มค่า win rate อยู่ที่ 50% ส่วนไบรตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่6ลงเล่น4นัดชนะ3เสมอ0แพ้1เก็บได้9แต้มค่า win rate อยู่ที่ 75% เกมในบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นไป2นัดชนะ2เกมรวดนะครับค่า win rate อยู่ที่ 100% ส่วนไบรตันเล่นเกมเยือนไป1นัดนะครับก็ออกไปชนะมาได้นะครับค่า win rate อยู่ที่ 100% สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นไบรตันที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป3ครั้งเสมอกัน1ครั้งและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดไบรตันเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0 ส่วนเกมล่าสุดในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ไบรตัน1-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางด้านไบรตันนะครับ5นัดล่าสุดครับกินตังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป3ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ4เสมอ1แพ้5เข้าวินไป2จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลนะครับ3-1ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ3-2เปิดบ้านชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน1-0และเปิดบ้านอุ่นเครื่องเสมอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ1-1ส่วนไบรตันนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมฤดูกาลชนะ4เสมอ2แพ้4เข้าวินไป5จบเกมสูงไป7เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล3-1ส่วนเกมเยือนล่าสุดกับบุกชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน1-4อุ่นเครื่องบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด0-2และอุ่นเครื่องบุกแพ้เชลซีนะครับ4-3ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิง14เสีย17ผลต่างลบ3เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมส่วนไบรตันนะครับยิง21เสีย16ผลต่างบวก5เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกมตลอด9จาก10นัดท้ายในพรีเมียร์ลีกนะครับไบรตันมีสกอร์รวมเกิดขึ้นต่อนัดสูงกว่า 2.5 ประตูและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสียอย่างน้อย2ประตูตลอด3เกมท้ายในพรีเมียร์ลีก11ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะใช้งานมาคัส แรชฟอร์ดคริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ เฟอร์นันเดส ราสมุส ฮอยลุนส่วนไบรตันนะครับวันนี้ใช้ซอรี่มาสเจ้าเปโดคารูมิโตมะและแดนนี่เวลเบรกนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต่อปอราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนจ่ายเท่ากันเลยนะครับ 0.95 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกควบ3ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาได้ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะจ่ายอยู่ที่ 2.19 ไบรตันชนะจ่ายอยู่ที่ 2.68 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.93 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าต่อครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนไบรตันนะครับถ้ารองใน rate ครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง สูงใน rate 2ลูกครึ่งควบ3นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนไบรตันนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3เจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนนะครับเปิดบ้านแพ้ไบรตัน2-1 ส่วนไบรตันนะครับเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0 นั่นก็หมายความว่าไบรตันเก็บ 6 คะแนนเต็มทั้งไปและกลับเลยนะครับแต่แปลกใจอยู่อย่างนะครับอยู่ดีๆฟอร์มแมนยูที่ย่ำแย่แบบนี้นะครับอยู่ดีๆมาเปิดต่อไบรตันที่ฟอร์มโคตรโหดแบบนี้ ดังนั้นชี้ขาดเลยนะครับผมมองว่าคู่นี้มีสกอร์ครับและอาจจะมีมากกว่า 3 ประตูด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอไปที่สกอร์สูงนะครับใน rate 3ลูกครึ่งครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน2-2 จัดไปครับและคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คพบกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 14 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 3 เก็บได้ 3 แต้มเข้าอยู่ที่ 25% ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 0 เก็บได้ 6 แต้มเข้าอยู่ที่ 25% เกมในบ้านนิวคาสเซิลเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1ค่า win rate ที่ 50% ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเล่นเกมเยือนไป 1 นัดนะครับก็เอาชนะมาได้นะครับค่า win rate อยู่ที่ 100% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและเบรนท์ฟอร์ดเคยเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง เกมล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลนะครับ1-2 ส่วนเกมล่าสุดในเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับเจอกันเมื่อปี 2022 เป็นนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านถล่มเบรนท์ฟอร์ดไป 5-1 อัตราการทำเงินนะครับนิวคาสเซิลกินตังเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไว้ 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของนิวคาสเซิลนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดบุกแพ้ไบรตัน 3-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ1-2 เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า 5-1 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะบียาร์เรอัลนะครับ 4-0 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการต้องบอกว่าเสมอมาหนักเลยนะครับชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 2 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธ 2-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับ1-1 บุกชนะฟูลแลม 0-3 และอุ่นเครื่องบุกเสมอแอสตันวิลล่านะครับ 3-3 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลยิง 21 เสีย 13 ผลต่างบวก 8 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกม ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับยิง 15 เสีย 15 ผลต่างเป็น 0 เฉลี่ยยิงได้ 1.5 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลน่าจะใช้งานแอนโทนีกอร์ดอน เจคอบเมอร์ฟี่ คาลัมวิลสัน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้ใช้วิตาลียาเนล คริสเตียนนอร์การ์ดและมาทิวเจนเซ่นนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นิวคาสเซิลนะครับต่อ 1 ลูกราคา 2 ครึ่งควบลูก อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับนิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.92 เบรนท์ฟอร์ดชนะจ่ายอยู่ที่ 0.98 ส่วนสูงต่ำ over under นั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ที่ 1.54 เบรนท์ฟอร์ดชนะจ่ายอยู่ที่ 5.32 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.09 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับนิวคาสเซิลถ้าต่อ 1 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้นะครับเสมอไป 3 ครั้ง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับถ้ารองในเลท1ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง สูงในเลท3ลูกนะครับนิวคาสเซิลเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับสูง 3 ลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับค่อนข้างเมาหมัดเลยนะครับเพราะแพ้ติดต่อกันมา 3 เกมในลีกแต่ก็น่าเห็นใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเจอกับทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้นนะครับกลับมาเฝ้ารังอีกครั้งนะครับพบกับเบรนท์ฟอร์ดที่เกรดบอลไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เชื่อว่าแมตช์นี้น่าจะปลดล็อก3คะแนนได้ครับถึงแม้เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะประเดิมเกมเยือนด้วยการชนะฟูแล่มมานะครับแต่คู่ต่อสู้ในปีนี้นะครับผลงานไม่ค่อยดีจึงไม่ได้ให้เครดิตสักเท่าไหร่ครับนอกจากนั้นนะครับ3นัดที่ทีมเยือนบุกมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ก็พลาดท่ามาถึง2ดังนั้นนะครับวัดภาพรวมเชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะเข้าวินไปได้ในราคา1ลูกครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่นิวคาสเซิลนะครับในเลท1ลูกครับฟันธงนิวคาสเซิลชนะเบรนท์ฟอร์ด3-0จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับต่อลิเวอร์พูลลูกควบครึ่งคู่ที่2รองเวสต์แฮมในเลทลูกควบครึ่งคู่ที่3ให้สูงนะครับ3ลูกครึ่งและคู่ที่4ต่อนิวคาสเซิลในเลท1ลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ